เทคนิคนะครับ ใส่น้ำ ลงไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ รอให้คะน้าสุกนะครับ สาเหตุที่ปิดฝาไว้นะครับ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยเสมอทั่วถึงกันตลอดนะครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับทำให้ ผักคะน้าของเรานะครับ ยังดูเขียวสดเหมือนเดิมนะครับ คะน้าหมูกรอบทำยังไงให้อร่อย EP นี้มีคำตอบครับ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยถึงบ้าน สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับเชฟเดียวคนเดิมอีกแล้วนะครับ เช้าวันนี้เชฟเดียวจะทำเมนูคะน้าหมูกรอบครับ วัตถุดิบของเราก็จะมี คะน้านะครับ กระเทียมแล้วก็พริกจินดาแดงนะครับ โขลกพอหยาบๆพอนะครับ แล้วก็หมูกรอบนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ และผมก็ใส่น้ำมันหมูลงไปเนาะ นิดหน่อยนะครับ น้ำมันหมูไม่ต้องเยอะนะครับ ตามด้วยพริกกับกระเทียมนะครับ ลงไปผัดนะครับ แล้วก็ตามด้วยคะน้าของเรานะครับ ลงไปผัดได้เลยนะครับ เทคนิคนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ รอให้คะน้าสุกนะครับ สาเหตุที่ปิดฝาไว้นะครับ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยเสมอทั่วถึงกันตลอดนะครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับทำให้ ผักคะน้าของเรานะครับ ยังดูเขียวสดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อผักคะน้าสุกแล้วนะครับ ผมก็จะใส่หมูกรอบลงไปเลยนะครับ ปรุงรสนะครับ ผมปรุงรสโดยใช้ซีอิ๊วขาวนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับ ตัดหวานนิดนึงนะครับ พริกไทยป่นนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพิ่มความหอมเนาะ แล้วเราก็ผัดให้ เครื่องปรุงของเรานะครับ ซึมเข้าไปในหมูกรอบของเราเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากครับ คะน้าหมูกรอบเรา ตักคะน้าหมูกรอบของเราเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ น่าทานเลยครับ หอมเลยนะครับเพื่อนๆ หอมไหมครับ สีสันน่าทาน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกับเชฟเดียวได้ใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ